ออกมาอย่างแต่เช้า
พอดีไอ้หลานเขามา พอดีไอ้พี่สาวยายจอยพี่น้องเพิ่นเลื่อยต้นดาวเรืองออกนะเพราะว่าต้นดาวเรืองมันแก่มันแห้งแล้ว
โอ้ มันสีแปลนๆโอ้
อ่า พอดีไอ้
แกงแปลนหน้าบ้าน
หลานมานะลูกสะใภ้ยายจอยนั่นแหละก็เลยเอาน้ำเอาไข่ให้หลานพ่อหลานนอนหน้า
จ้ะ จ้ะ
พอดีหลานก็ขนเลยขนออกไปหน้าน้ำ ไอ้ต้นดาวเรือง ที่เพิ่นเลื่อยขนออกไปไว้หน้า
เอา จุดระเบิดธูป
จุดเลยเด้
บ่
จุดแล้วเมื่อคืนนี่
โอ้ เอาคุณผู้ชม
จุดเมื่อคืนนี่แหละท่านผู้ชม
ไปเบิ่งน้ำกันบ่าวเฒ่าเพิ่นจุดธูปแล้วค่ะ
กินข้าวเราไปยังไง ฮะ
งวดที่ผ่านมา
กินข้าวเราบ่
เลขธูปของบ่าวเฒ่าก็บ่ชัดปานใดนะคะเพิ่นก็เลย
ลื้อให้จะเศร้าเลยบ่ต้นดาวเรืองมาเศร้าเนี่ย
กลับ
กูนะ
8เป็น3 บ่
ยายจอยลื้อให้จะเศร้าแปลนแล้วหน้าบ้าน
ค่ะ ก็เข้าของเพิ่นอยู่เด้อค่ะผู้ชม
เพิ่นเอามากองนี่ละหลาน
เข้า 98นะคะเอา
หลานมาขนไปหน้าแล้ว
มื้อนี้มาเบิ่งน้ำกันจะเห็นชัดบ่งวดนี้ งวดวันที่
แปลนแล้ว
16 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ
แปลนแล้ว บ่รู้ว่าเราจะปลูกให้อีกบ่เนี่ย
ฮะ
นะแต่ว่า เพิ่นจะปลูกหยังอีกผู้นี่ก็เกี่ยงแล้วไป
ปลูกดอกไม้โอ้ปลูกดาวเลี้ยงละงาม
ปลูกดอกไม้
แต่ว่า
เขาจะปลูกอยู่บ่นาเนี่ยเขาจะ
หน้านี่บ่รู้ว่ามันจะเนี่ยแต่เฮาหดน้ำเอาก็ได้คือเก่าละถ้ามันเกิด หดน้ำเอา
น้ำกับว่าทรงตะมื้อคืน
โอ้เอามาเมื่อคืนนี่บ่
มาเมื่อคืนเพราะว่ามื้อนี้เขาจะบ่ว่างเขาจะติดไอ้
ปาด
ลูกค้าสั่ง
ค่ะ
มื้อคืนพอดีเขาเจ้ามีพานมา
ก็จะได้มาส่งให้
เขาเจ้าเลยมาลงให้เลยพี่น้องสั่งน้ำบ่าวเฒ่าจะไปถวาย
ค่ะ
นะจะไปถวายปู่ธุดงค์
ค่ะ
กลางป่า นะกับสาธุบุญกับมีคุณแม่
ค่ะ
นะคุณแม่เพิ่น
ฝากมา
ฝากทำบุญนำนะแล้วก็บ่าวเฒ่ากะ
ค่ะ
เอาไปถวายอยู่แล้วนะคุณแม่ก็เลยว่าเอาฝากร่วมถวายน้ำแน่ท่านผู้ชม
ร่วมถวายน้ำกันอีก ค่ะ สาธุบุญ
30 แพ็ค
สุขุสุคนนะคะที่ได้ร่วมถวายน้ำ
30แพ็ค แต่ว่าเมื่อคืนบ่าวเฒ่าลงไว้60แพ็คลงไว้60แพ็คเพื่อได้ไปถวายอีกนะ
วัดต่างๆ
ไปเข้าไปชมเข้าไปฟัง
ตามบ่าวเฒ่าไปเลยครับผู้ชม
จุดแล้วเมื่อคืนนี่
ชัดบ่หวดนี่ เอาจะได้คนบ่
สองงวดเลยดิ เลขถูกสองงวดเลยดิ
ค่ะ
งวด369งวดนั้นก็ออก96 งวดเมื่อกี้นี่394แต่ว่า
จ้ะ
มันบ่ชัดบ่าวเฒ่าเรียกว่ากัน894แล้วมาฝันย้ำว่าผู้เฒ่าสี่มาที่หุงพระ
ค่ะ
โอ้ <laughs> ออกอีหลีพี่น้องออก89แต่ว่าโอ้พี่น้องนะครับบ่ได้เน้น
ค่ะมาตัวรอง
นะบ่าวเราก็กันให้อยู่894งวดที่ผ่านมาตัดให้อยู่89นี่เลขถูกจังว่าเห็นเมื่อคืนนี่โอ้ ห้องเลยท่านผู้ชมปาด
ห้องเลยบ่ ว้าว892
892เอาก็คือประไทย FC มันเห็นดีๆนะ
เอาก็เห็นแล้วเดี๋ยวนี้นี่ดิสัตว์อยู่ได้ล่ะ นี่
นี่ ให้มันเห็นชัดๆเลยนี่892 กันไว้ 862 เอานี่
ท่านผู้ชม เอาชัดบ่บาดเนี่ย 892 โอ้
ปาด ท่านผู้ชม
จังได๋คือว่าปาดคักปาดแน่แท้ จังได๋
เดี๋ยวว่าปาด <laughs> คือเป็นตรงกับงวดที่แล้วเลยใช่ไหม
<laughs> ว่าเลย คือปาดคักปาดแน่
อ่ะ มาท่านผู้ชม ปาด
โอ้
ฝันดี
892 โอ้ย คือสิมาแต่ 89 อยู่เลยแท้หึ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม เช้าวันที่ มื้อนี้วันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 นะ พอดีไอ้หลานไพ ลูกสะใภ้พี่สาวยายจอยนั่นแหละนะครับ เพิ่นเข้ามานะครับท่านผู้ชม ก็เลยย่างไปบ้านเจลอตเตอรี่ไปเอาน้ำ เอาไข่ เอาหยังให้หลานนะ เพราะว่าหลานนอนอยู่นะ
ค่ะ เอ้า เดี๋ยว เมื่อคืนนี่ว่ามันเจ้าไปลอยกระทงสว่าง ว่า เอ้า คือลุงแท้ว่าซั่นว่า เบิ่งคักๆ เอ้า มันบ่แม่นลาวตัวนี้ แต่ว่าลาวมากับผู้ใด
บ่ได้ไปท่านผู้ชม เมื่อคืนบ่ได้ไป
ว่ามันเจ้าไปลอยกระทงเมื่อคืน
บ่าวเฒ่าส่วนมาก พี่น้อง ถ้าบ่เป็นติดงานหรือหยังสิ กลางคืนจะบ่ค่อยไปไส เพราะว่ากลางคืนบ่าวเฒ่าก็ทำงานอยู่ อยู่บ้านก็ยังทำงานอยู่พี่น้อง นะครับ ยามคืนก็ยังทำงานอยู่
ว่าเป็นบ่าวเฒ่าไปลอยกระทง
นอกจากมีงาน มีงานนี่ จังได้ไปอยู่ยามมื้อคืนท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าบ่นั้นก็บ่ค่อยออกไปไส เพราะว่ายามคืนก็ยังทำงานอยู่นะพี่น้อง
ยังอัดคลิปอยู่
ยังคุยกับเซียนเพิ่นอยู่ บ่ได้ไปไส นอกจากมีธุระมีงานแท้ๆ ข้างนอกจังได้ออกไป เอา ฝันดีอยู่
ฝันว่าจังไดล่ะ
ท่านผู้ชม ฝันว่าได้ขับรถพี่น้อง ป๊าด ฝันว่าได้ขับรถไปส่งปู่ 578 สาธุพี่น้องนะครับ ผูกพันเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเฒ่ากับปู่นี่แหละผูกพันกันคักอยู่ พอช่วงปู่ป่วย ปู่อยู่โรงพยาบาลนี่ก็ได้ไปเฝ้าไปคลุกคลีอยู่กับปู่นะครับ ฝัน คือปู่มาหานี่แหละ บัดนี้ได้ขับรถไปส่งปู่
ไปส่งไสล่ะ
ไปส่งวัดพุ้นละ ขับรถไปส่งปู่ นั่งไปนำกันอยู่ข้างบ่าวเฒ่านี่ล่ะ ปู่ 578 ท่านผู้ชม ป๊าด ฝันเห็นเพิ่นสองงวดติดเนาะ งวดนั้นเนาะ
เนาะ
มาออกงวดนั้นออก
87
ออก 78
แม่นบ่ ว่ามันออก
978 เด้
เออเนาะ
ออก 78 ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็มาฝันเพิ่นอีกงวดหนึ่งบ่ออก บาดมาออกงวดเมื่อกี้นี่ 87 อีก งวดนั้นฝันว่าไอ้ ฝันที่ว่าปู่ขี่รถขึ้นเทิงฟ้า
แล้วฮ้องลงมา
ฮ้องลงมาบอกนะ
โอ้ยเนาะ ผลมาออกงวดบางหนึ่งหั่น
มื้อคืน จะว่าป๊าด ฝันว่าได้ขับรถไปส่งปู่ฮอดวัด
ค่ะ
ครับ ส่งฮอดวัด รถนี่เป็นรถปู่คันสีขาวนี่พี่น้อง รถที่ขับไปส่งนี่เป็นรถปู่
ค่ะ
นะครับ ทะเบียนก็จำได้ 921 ครับ
ค่ะ
ทะเบียน 921 เป็นรถปู่คันสีขาว ขับไปส่งฮอดวัด พอจะไปฮอดแล้วปู่ได้เขียนให้ เอาซั่น เขียนใส่กระดาษให้โตบักใหญ่เลย โตสีแดงนะครับ 953 พอแต่เห็นแล้วปุ๊บก็เลยตื่น ตื่นขึ้นเลยยกมือสาธุสาธุเด้อปู่เด้อ เป็นจังบุญ
ป๊าด
นะครับ สาธุนะครับ จังว่าคือฝันเห็นปู่ดูแท้สนอกนะครับ มันวนเวียนแต่ฉายาปู่นี่ไหม 578 นี่ไหมท่านผู้ชม
บ่ไปใส่มาใส่เลยตัวนี้เนาะ
ฉายาปู่นี่ไหม
ค่ะ
นี่แหละฝันส่ำนี้ก็เลย เอ้า ตื่นขึ้นมาเลยยกมือสาธุสาธุนะครับ
เนาะ
นี่แหละ
โอ้
ฝันจังซี่
ฝันเห็นปู่ 578 อีกแล้ว
บ่ได้เปิดพัดลม เข้ามาในเฮือนก็ฮ้อนอยู่ตัวละ
<laughs> เอา ฮ้อนบ่เป็นหยัง อดเอา
เอา นี่
อันนี้งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม มาตกกันเนาะเพราะว่ามันบ่ชัด
ค่ะ
เลขธูปงวดที่ผ่านมานะครับ
เป็นคือจังเลข 8
เห็นแต่ 9 กับ 4 ชัดแต่ว่าตอนธูปหักๆ
ค่ะ
มาทางพี้แหม อู้ เพิ่นให้เน้น 39 กับ 89 นี่แหม นี่บ่าวเฒ่าเน้นให้ 394 กัน 894 พี่น้อง มาตกกันอยู่ใน 89
ค่ะ
98 เสียดายบ่าวเฒ่าเพิ่น พี่น้อง งวดเมื่อกี้บ่มีโชคอีหลีเด้นะครับ เสียดายอยู่ เพิ่นให้อยู่ แต่ว่า จ้ะ บ่มีโชคนะครับ เสียดาย เอ้า นี่
เอาค่ะผู้ชม
ความฝันท่านผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางพี่น้อง งวดฝันคิวก็มีเด้ งวดฝันบ่คิวก็มี
มีเข้ามีหลุดนะคะ
งวดฝันคิวฝันแม่นก็มี ภูมิอยู่นี่ถือว่าเพิ่นให้โชคดูอยู่นะครับ ได้โชคบ่อยอยู่นะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้อยู่ แต่ว่าหังบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นก็ซี้ไปทางหิ้งพระเด้เพิ่นย้ำเลขธูปให้
จ้ะ
เพิ่นให้อยู่แต่ว่าหังบ่ได้งวดเมื่อกี้นี่ท่านผู้ชม เอานี่แหละนะครับ 16 พฤศจิกายน 2568 เน้นชุดนี้แหละครับ
ชุดใดล่ะ
นี่แล้วที่ขีดให้เนี่ย
953 เป็น
กับ 921
กับ 921 921 เป็นทะเบียนรถปู่นะคะผู้ชม 953 นี่
ปู่เขียนให้
ปู่เขียนให้
ตัวสีแดงเลย
ตัวสีแดงเลย ป๊อด
578 นี่ฉายาปู่
ค่ะ พี่น้อง 578 เป็นฉายาปู่เนาะ
ติดไว้ เพราะว่าออกดีไหม วนแต่อยู่กับฉายาปู่นี่แหละ
ค่ะ เอาชุดสองตัวนะคะ บ่าวเฒ่าเพิ่นตัดให้ก็มาจากชุดสามตัวนี่แหละค่ะผู้ชม มี 53 93 21 95 92 91 57 58
78 บ่ได้ตัดให้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าถ้ามักติดไว้ มันคือ ค่ะ ออกดูแท้ล่ะ 78 87 นี่
บ่าหวดมาเลยเนาะ ค่ะ เอาแคปหน้าจอเลยนะคะ บ่าวเฒ่าเพิ่นก็เน้นให้สี่คู่ 53 93 21 95 นะคะ เป็นชุดเน้นนะคะผู้ชม
เอาเลขธูป
92 91 57 98 เป็นตัวรอง
เน้นสี่คู่นี่
ค่ะ
53 93 21 95 เน้นสี่คู่นี่พี่น้อง ถ้ามักไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ 92 91 57 58 เป็นชุดรอง
ค่ะ อันนี้เลขธูปนะคะเนี่ย
แต่ว่า นี่เอฟซีรอเลขธูป
ค่ะ เลขธูปเห็นชัด งวดนี่ชัดอีหลีค่ะท่านผู้ชม 892 นะคะ แต่ว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นก็สิกลับ
กัน 9 เป็น 6 ไปแน่พี่น้อง กันซื่อๆ ดอก
ค่ะ แต่ว่าก็ชุดเน้นก็คือ 892 นะคะ แล้วก็ชุดรองก็คือ 862 ชุดสองตัวก็ตัดมาให้ในชุดสามตัวนี้นะคะ มี 89 82 92 86 62 เน้นสี่คู่เนาะบ่าวเฒ่า
เน้นชุด 892 พี่น้อง ค่ะ แต่ว่า 62 ตัวกันนี่ก็เน้นไว้นำแน่
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม เน้นไว้นำแน่
เอาค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอนำไว้เลยนะคะ เพื่อได้โชคได้หมานนำบ่าวเฒ่า งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ โอ้เนาะ เอ้า เลขธูปก็ตรงกับเลขกันเลยตัวเนี้ย 92
92 ตรงกัน
ตรงกัน
ค่ะ เลขธูปนี่เข้าสองงวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เข้าสองงวดแล้ว งวด 369 เนี่ยก็ออก 96 งวดเมื่อกี้นี่ 894 นะ บ่าวเฒ่ารองให้กับ 89 มา 98 เสียดายพี่น้องนะครับ เพิ่นให้โชคอยู่แต่ว่าบ่ได้ เพราะว่าบ่าวเฒ่าฝันย้ำว่าผู้เฒ่ามากินลาบเต็มเฮือน แล้วก็เพิ่นลุกซี้ไปทางหิ้งพระ บ่าวเฒ่าก็ย้ำอยู่ เพิ่นบ่แม่นเพิ่นเน้นให้เน้นเลขธูปบ่ เพิ่นซี้ไปเลย
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ฝันคัก ฝันปู่ 578 เขียนให้พี่น้อง 953 หรือจะเป็นทะเบียนรถปู่บ่ ได้ขี่ได้ขับไปส่งปู่ฮอดวัดพี่น้อง
ค่ะ
เพราะว่าไปหาปู่ยามใดนี่ปู่จะมักย้ำว่าอย่าลืม อย่าลืมเลขทะเบียนรถปู่เด้อ
ปู่สิย้ำแต่เรื่องรถให้ฟัง
ปู่จะย้ำแต่เลขเรื่องรถ
ว่ามันจะมาอีหลีบ่งวดนี้เนาะ
อ้าว ค่ะ หรือผู้ใดมักฉายาปู่ 578 พี่น้องตัดเอา
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าออกดูเด้ ช่วงนี้ฝันเห็นปู่ดูพร้อม แล้วก็ ค่ะ ฉายาปู่ก็ออกดี เอานะครับ ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ